หน่วยวิทยาศาสตร์ใกล้ตัว เรื่องการละลายของน้ำตาล สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูชวนเด็กๆมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ ในกิจการทดลองเรื่องการละลายของน้ำตาลนะคะ ก่อนการทดลองเด็กๆ คุณครูมีเพลงเป็ดอาบน้ำในคลองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วมาฟังเพลงกันเลยค่ะ
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
ก่อนทำการทดลองเรามาเตรียมอุปกรณ์ในการทดลองกันก่อนนะคะ หนึ่ง สีผสมอาหาร สอง กระดาษทิชชู่ สาม น้ำตาลก้อน สี่ จาน ห้า ช้อน หก น้ำเปล่า เจ็ด น้ำมันพืช เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เรามาทำการทดลองกันเลยนะคะ นำกระดาษทิชชู่วางบนจาน หลังจากนั้นนำน้ำตาลก้อนวางบนกระดาษทิชชู่ทีละก้อนให้ห่างๆกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วหยดสีผสมอาหารที่น้ำตาลก้อนทีละก้อน เริ่มจากสีแดง สองก้อน และหยดสีเหลืองอีกสองก้อน เราจะได้น้ำตาลก้อนสองสีแดงกับสีเหลืองนะคะเด็กๆ ขั้นตอนต่อมานำน้ำเปล่าใส่จานหนึ่งจาน และใส่น้ำมันพืชหนึ่งจาน แล้วนำน้ำตาลก้อนที่ย้อมสีแล้วใส่ลงไปในจานน้ำเปล่า วางให้ห่างๆกันนะคะ และใส่ในจานน้ำมันพืช เด็กๆจะสังเกตได้ว่าเกิดอะไรขึ้น และความแตกต่างทั้งสองใบ น้ำตาลที่ใส่ในน้ำเปล่า น้ำตาลจะค่อยๆละลาย ส่วนน้ำตาลที่ใส่ในน้ำมันพืช ปรากฏว่าน้ำตาลจะไม่ละลาย นักเด็กๆเห็นไหมคะ สรุปผลการทดลองจะพบว่าน้ำตาลจะละลายในน้ำเปล่า ส่วนน้ำตาลจะไม่ละลายในน้ำมันพืช เพราะน้ำมันพืชไม่มีคุณสมบัติในการละลาย น้ำเปล่ากับน้ำมันพืชมีคุณสมบัติไม่เหมือนกันค่ะ สิ่งที่พบเห็นในชีวิตประจำวัน เมื่อใส่น้ำตาลก้อนลงไปในการชงโอวัลตินร้อน น้ำตาลจะละลายอย่างรวดเร็ว และทำให้น้ำโอวัลตินมีรสชาติหวานขึ้นค่ะ เด็กๆทดลองเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งคลิปมาให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ